สวัสดีค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆ มาประเทศ Switzerland พามาที่โรงงานช็อกโกแลต ยี่ห้อนี้นะคะ ยี่ห้อหนึ่ง ของประเทศ Switzerland ในประเทศ Switzerland มี โรงงาน ผลิตช็อกโกแลต มากมายหลายเมือง หลายยี่ห้อนะคะ แต่ส่วนมากช็อกโกแลตของ Switzerland ก็จะอร่อยมากค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆได้เข้าไปชมกัน อันนี้เป็นเมือง เล็กๆที่ติดกับ เมืองคอนสแตนต์ของประเทศเยอรมันนะคะ ขับรถมาเพื่อนๆมา ตอนนี้เราจอดรถเราเดินเข้ามา ในตัว ตึก ซึ่งเป็นที่โชว์แล้วก็ขายช็อกโกแลต มองไปสุดนู้นก็คือประเทศเยอรมันค่ะ ตรงนี้เป็นระเบียงแต่พอดีวันนี้อากาศไม่ดี หมอกคลุมเยอะฝนตก ปกติเราจะดื่มกาแฟที่ระเบียงนี้แล้วก็นั่งมองประเทศเยอรมันซึ่งอยู่ไม่ไกลนะคะ พาเพื่อนๆเข้ามาเดิน ในช็อปหรือใน ส่วนหนึ่ง ของร้าน ขายช็อกโกแลตหรือโชว์ช็อกโกแลตใน รสชาติต่างๆ การห่อการ packing ต่างๆที่แตกต่างไป ของบริษัทช็อกโกแลต แห่งนี้นะคะ ช็อกโกแลตมีมากมาย มีทั้ง ช็อกโกแลตปกติช็อกโกแลตที่ออกขม หรือว่า เห็นไหมคะ packing สวยห่อสวยนะคะ จัดไว้ เรียงรายไว้มากมาย หลายรูปแบบนะคะ แล้วก็หลายรสชาติ มีความขม มากน้อยแตกต่างกันไป มีส่วนผสม อะไรต่างๆอยู่ในช็อกโกแลต ไม่ว่าจะเป็นถั่วถั่วชนิดต่างๆ หรือจาก ผลไม้ อันนี้ก็เป็นแค่ ช็อปที่ โรงงานช็อกโกแลตนี้ผลิตช็อกโกแลตอะไรบ้าง ก็นำมาโชว์ แล้วก็เรามานั่งดื่มกาแฟ นั่งดื่มช็อกโกแลตร้อน แล้วก็มาเดินชม รูปแบบ ความสวยงามของการจัดห่อ packing ของช็อกโกแลต ที่โรงงานช็อกโกแลตแห่งนี้ อันนี้คือช็อกโกแลตขาวค่ะ ซึ่ง เป็นของโปรดของชอบของเรา ปกติเราก็ไม่ได้ชอบทานช็อกโกแลตมาก แต่อันนี้สีส้มที่ป้ายนี้คือลดราคานะคะ ตอนนี้เขาลดราคาค่ะตรงนี้ ส่วนนี้นะคะ ชอบช็อกโกแลตขาวค่ะ มันจะ หวานมันไม่ไม่ขมนะคะ อันนี้ก็เป็นตู้ที่สำหรับคนที่มาดื่มกาแฟดื่มช็อกโกแลต หรือดื่มน้ำ ก็สามารถสั่งช็อกโกแลตในตู้ที่โชว์นี้ ไปทาน อันนี้ช็อกโกแลตขาวค่ะถ่ายเยอะหน่อยเห็นไหมคะ คนชอบเหมือนเราเลย ใส่ถาดไว้เต็มใกล้จะหมดนะคะตะกี้นี้ ใกล้วันคริสต์มาสแล้ว ก็มีการห่อ กระดาษสวยๆอันนี้ติดป้ายรถ เราเดินอยู่นี่เราไม่ต้องซื้อช็อกโกแลตทานเลยค่ะ เดินไปชิมไปเดินไปชิมไป เขามีช็อกโกแลตหลากหลาย รสชาติหลากหลายชนิด ให้เราเลือกเดินชิมได้อย่าง สบายไม่ต้องจ่ายเงิน เดี๋ยวเดือนหน้านะคะ เดือนที่จะถึงเนี่ยค่ะ เดือนนี้ ก็ ใกล้วันคริสต์มาสก็จะมีรูปแบบการห่อ packing ของช็อกโกแลตที่สำหรับเอาไปเป็นของขวัญในวันคริสต์มาส เอาไปโชว์ที่บ้านไปทานที่บ้าน อันนี้ค่ะ ช็อกโกแลต ขาวใส่ถั่ว อร่อยมากค่ะ มีภาพวาดแสดงถึงโรงงานหรือช็อกโกแลตมาจาก อะไรมาจากไหนนะคะ เดี๋ยวช่วงคริสต์มาสก็จะมี การห่อ packing สวยๆ อันนี้ก็เป็นช็อกโกแลตที่เราชอบ เรามานั่งพักก่อนกลับดื่มช็อกโกแลต เขาไม่ได้ชงช็อกโกแลตมาให้เรานะคะ เป็นนมสดร้อนๆโรยด้วยผงช็อกโกแลต แล้วก็มีไม้เสียบก้อนช็อกโกแลตแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็เอาใส่ไปในนมสด ในแก้ว เราก็จะละลายช็อกโกแลตก้อนนี้ก็จะละลายแล้วก็เราก็จะดื่มอร่อยหวานมัน ดื่มเผื่อเผื่อเพื่อนๆแล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงได้ชมช็อกโกแลตในโรงงานแห่งหนึ่งในประเทศสวิส อร่อยมากค่ะ เดี๋ยวเราดื่มช็อกโกแลตเสร็จเราก็จะเตรียมตัว เดินทางกลับประเทศเยอรมันนะคะ ซึ่งห่างกันประมาณ สิบนาทีค่ะ ออกจากสวิสก็ เข้าเยอรมันเลยที่เมืองคอนสแตนต์นะคะ นี่ค่ะเรากำลังออกจากร้านโรงงานช็อกโกแลตแล้วก็ขับรถมาเรื่อยๆเพื่อจะเข้าประเทศเยอรมันนะคะ
Ich muss sagen,
โรงงานช็อกโกแลตนี้อยู่ในเมืองเล็กๆแห่งนี้ค่ะ
Am Ende
มีโบสถ์ ขับรถมาประมาณ ห้านาที ฝั่งนู้นเราเห็นแล้วนะคะเป็นประเทศเยอรมันแล้วค่ะ เราขับมาใกล้เข้ามีรถไฟมาพอดีเป็นรถไฟของ ประเทศสวิสซี่ ขับระหว่าง ใน ประเทศใกล้ๆนี้นะคะ เห็นไหมคะป้ายชี้แล้วเข้าคอนสแตนต์ไปทางไหนไปไหนไหน เข้ามาในเขต เข้ามาถึงเยอรมันแล้วนะคะใกล้ถึงแล้วนะคะ ถึงเยอรมันแล้วเพื่อนๆดูนะคะต้นไม้ฝั่งขวามือที่เหลืองๆสูงๆคือสวิสค่ะข้ามเดินข้ามถนนมาก็เป็นเยอรมันแล้วค่ะ ใกล้กันแค่นี้ใกล้กันแค่เอื้อม อยากจะไปสวิสจากไปเยอรมันก็ไปได้อย่างสบายๆขอบคุณและสวัสดีเพื่อนๆมากนะคะ ที่มาเที่ยวมาชมมาชิม ช็อกโกแลตที่ห้อหนึ่ง ในประเทศ Switzerland กับเราค่ะ
Die grüne Schilder. Die grüne Schilder. In Deutschland ist komplett blau.